หลังเกิดเหตุการณ์เด็กถูกข่มขืนและฆ่าขณะออกไปเก็บดอกกระเจียวในป่าที่บ้านคำกลาง โดยผู้ชายในหมู่บ้านที่ดื่มเหล้าเมาเป็นผู้ก่อเหตุทำให้ชุมชนตระหนักถึงภัยของการดื่มเหล้าที่มีผลต่อความรุนแรงของผู้หญิงและเด็ก
ช่วงนั้นก็คือมันมีการตระหนักว่าเออเราจะทำเรื่องความรุนแรงเรื่องอะไรของในชุมชนเราลดได้ยังไง แต่มันยังมองหาช่องทางหาทางออกยังไม่ได้ มันไม่ใช่เฉพาะมีเหตุการณ์ไอ้ข่มขืนฆ่าในนั้นเหตุการณ์เดียวก็มีการ งานบุญประเพณีมีงานหมอลำซิ่งในหมู่บ้านก็มีเด็กเยาวชนโดนฆ่าตายอีกคนหนึ่งอีกพอดีมีโครงการมีงานวิจัยเข้ามามันก็เลยเป็น มองเห็นหนทางออก
เคยทำกับมูลนิธิเพื่อนหญิงมาก่อนหน้านั้นแล้ว แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่เราช่วยผู้หญิงและเด็กทั้งหมด มันก็เกิดมาจากเหล้า
เกิดปัญหาขึ้นแล้วเรามาถึงมาแก้กันไงนี่เรามัวแต่กินเหล้าเมาสุรากันสนุกเฮฮากันอยู่ถ้าเราช่วยกันทำตั้งแต่นานมาแล้วไม่มีการเกิดปัญหาในหมู่บ้านของเรา
จากความตระหนักได้ก่อเกิดเป็นโครงการเครือข่ายผู้ชายเลิกเหล้าขึ้นในหมู่บ้านคำกลางเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากที่มูลนิธิเพื่อนหญิงและเครือข่ายองค์กรงดเหล้าร่วมกับมหาวิทยาลัย เอ แบค ได้เข้ามาทำการวิจัยเรื่องผลกระทบของเหล้ากับปัญหาความรุนแรงที่หมู่บ้าน จากการเก็บข้อมูลทำให้เห็นว่า ปัญหาต่างๆในหมู่บ้านส่วนใหญ่เกิดจากการดื่มสุรา แกนนำในหมู่บ้านจึงนำงานวิจัยมาขยายผลเป็นโครงการลดละเลิกเหล้าลดความรุนแรงต่อผู้หญิงและเด็กที่ทำงานควบคู่ไปกับเครือข่ายผู้ชายเลิกเหล้าภายใต้การสนับสนุนของสสส
สสสเป็นเป็นผู้สนับสนุนงบประมาณค่ะ แต่ไอ เพื่อนหญิงนี่จะเป็นพี่เลี้ยงทั้งวิชาการทั้งทั้งเรื่องการจัดการไอโครงการนี่แหละ
การจัดกลุ่มพูดคุยกันโดยการถ่ายทอดเรื่องราวที่ช่วงชีวิตหนึ่งเคยทุ่มเทให้กับขวดเหล้าจากแกนนำและคนต้นแบบในชุมชน คือหนึ่งในกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน ซึ่งผู้ที่กำลังประสบปัญหาจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ผู้อื่น และได้เห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเมื่อเลิกเหล้า เป็นการให้กำลังใจและสร้างแรงจูงใจในการเลิกเหล้า
กลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อนเป็นการช่วยให้กำลังใจเขามีปัญหาอะไรเขาจะได้ระบายออกมาแล้วก็เราจะได้ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเขาได้แล้วก็การลงเยี่ยมก็เป็นการติดตามการให้กำลังใจว่าเออ ไม่ใช่ว่าเราทำโครงการกิจกรรมกับเขาแล้วเราปล่อยทิ้งเขาไปไม่มีการติดตามดูบางคนเนี่ยสามารถเราทำให้เลิกได้แล้วแต่ถ้าเราไม่มีการกิจกรรมโรงเรียนไม่ตามดูเขาก็สามารถหวนกลับมาดื่มได้อีก
นอกจากการลงเยี่ยมบ้านแล้ว ยังใช้การสวดสรพัญญะ ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับผลเสียจากการดื่มสุรา มาช่วยรณรงค์เลิกเหล้าในหมู่บ้าน ที่ไม่เพียงแค่ได้สืบสานวัฒนธรรมดั้งเดิมเอาไว้ แต่ยังส่งเสริมให้เด็กๆรุ่นใหม่ เห็นถึงพิษภัยของสุราได้มากขึ้นด้วย จากการรณรงค์ดังกล่าวทำให้ผู้ชายในหมู่บ้านจำนวนไม่น้อย หันมาเลิกดื่มเหล้าและสมัครเข้าเป็นสมาชิกเครือข่ายผู้ชายเลิกเหล้า
ถ้ามีคนมาชวนนะผมบอกว่าหยุดดีกว่า คิดว่าท่านเผาสตังค์ทิ้ง คิดว่าเราเผาสตังค์ทิ้งอย่างเดียว
สิ่งที่บ่ควรเฮ็ดก็เฮ็ด แนวคนเมาเนาะสิ่งที่ใดสิบ่พอนอนเกียกก็นอนเกียกลงหม้อง แนวคนเมา เออ มันเป็นคนขาดสติอยู่
รู้สึกว่าครอบครัวนี่โอ้ย สูงขึ้นหลายเติบ เออ ดีแบบ ที่ร้อยพุ่นละไป <laughs> เจ้าของก็ใจดีนำบาดนี้ครอบครัวอบอุ่นบ่มีทะเลาะเบาะแว้งกันบาดนี้ เออ ลูกเต้าก็ รู้สึกว่าหน้าเบิกหน้าบานขึ้น ดีอกดีใจหลาย ว่ามันตายเกิดชาติใหม่
จากความร่วมมือร่วมใจของชุมชนในระยะเวลาไม่ถึง สิบ ปี วันนี้เครือข่ายผู้ชายเลิกเหล้าบ้านคำกลาง มีสมาชิกเพิ่มขึ้นกว่า เก้าร้อย คน นำมาซึ่งดีกรีแห่งความสุขที่เพิ่มขึ้นของคนในครอบครัวและชุมชน เพราะเมื่อปลอดเหล้าก็ปลอดความรุนแรง
พวกเราผู้ชายเลิกเหล้าเฮ้
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ